ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยครับ ก็เจอกันวันนี้ก็ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์หวยให้กับพี่น้องรับชมกันเนาะ ก็เป็นการวิเคราะห์สูตรเด่นล่างนะครับ หวยรัฐบาลไทยเนาะ งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 68 เนาะ ก็อีกไม่กี่วันเนาะ ก็วันนี้ก็วันที่ 14 แล้วนะครับ 2 วันเนาะ ก็จะถึงวันหวยออกนะครับ ลุงตั่นก็เลยมาวิเคราะห์หวยให้กับพี่น้องรับชมกันเนาะ ก็เพื่อที่จะให้พี่น้องเนาะ FC หลายท่านเนาะ นำไปเป็นแนวทางในการตัดสินใจลุ้นผลสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ ก็ถือว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ส่วนงวดที่ผ่านมาเนาะ หลังจากที่ลุงตั่นให้ไปหลัก 10 เนาะ หลัก 10 เนี่ยเดินดีมาโดยตลอดเนาะ ก็เพิ่งจะมาหลุดไปเมื่องวดที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าลุ้นว่าหลัก 10 จะกลับมาอีกหรือไม่เนาะ อันนี้ก็ถือว่าตามสถิติเนาะ เข้ามาโดยตลอดนะครับ ไม่เคยพลาดเลยเนาะ ก็ลองดูกันนะครับ ส่วนลักษณะของสูตรนะครับ ประจำงวดวันที่ 16 พฤษภา 68 เนาะ กลุ่มตัวเลขที่วิเคราะห์ได้จะเป็นตัวไหนก็ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูสูตรเด่นล่างหวยรัฐบาลไทยนะครับ งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 68 นะครับ หลักการเนาะในการหาผลลัพธ์เนาะ หรือว่าการวิเคราะห์เนี่ยนะครับ ลุงตั่นก็จะใช้สถิติเนาะ หรือว่าตัวเลขจากงวดที่ผ่านมานะครับ ก็คืองวดประจำวันที่ 1 วันที่ 2 เนาะ 2 พฤษภาคมนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มรางวัลที่ 1 นะครับ เลขท้าย 2 ตัวนะครับ เลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 1 ที่ 2 แล้วก็ท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1 ที่ 2 เนาะ เอามาวางในตารางนะครับ แล้วค่อยเอามาวิเคราะห์หรือว่าหาผลบวกเพื่อให้ได้ผลลัพธ์มาเนาะ อันดับแรกเนาะ ก็จะมาวางตัวเลขกันก่อนนะครับ รางวัลที่ 1 เนาะ งวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 68 นะครับ เลข 6 ตัวก็คือ 213 388 เนาะ ส่วนเลขท้าย 2 ตัวก็คือ 06 นะครับ เลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 1 นะครับ ก็คือ 826 นะครับ แล้วก็ครั้งที่ 2 ก็จะเป็น 116 นะครับ อันนี้เลขหน้าเนาะ นี่เลขท้ายนะครับ ส่วนท้าย 3 ตัวเนาะ ครั้งที่ 1 นะครับ ก็คือ 1167 นะครับ ส่วนครั้งที่ 2 ก็ 622 นะครับ ก็จะใช้กลุ่มตัวเลขกลุ่มนี้เนาะ มาหาผลบวกเนาะ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์นะครับ แถวที่ 1 นะครับ ลุงตั่นจะใช้หลักร้อยเนาะ รางวัลที่ 1 นะครับ ก็คือหลักร้อยก็คือตัวนี้นะครับ หลักร้อยเนาะ แล้วก็หลักร้อย <coughs> หน้า 3 ตัวครั้งที่ 1 นะครับ ก็คือตัวนี้เนาะ ก็จะได้ตัวบวกอยู่ที่ 3 บวก 8 เนาะ ส่วนแถวที่ 2 เนาะ ลุงตั่นจะใช้หลักหน่วยเนาะ เลขท้าย 2 ตัวนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ หลักหน่วยกับหลัก 10 หลัก 10 ท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 เนาะ ก็คือ 6 เนาะ ก็จะได้ตัวบวก ตัวบวกอยู่ที่ 6 เนาะ 6 บวก 6 นะครับ ทีนี้ก็มาดูผลลัพธ์ที่ได้เนาะ <coughs> 3 บวก 8 ได้ 11 นะครับ ก็จะได้ 1 เนาะ ได้ 1 ได้ 2 บวก 1 นะครับ หรือว่าลบ 1 นะครับ ก็จะเป็น 0 นะครับ ต่อมา 6 บวก 6 ก็เป็น 12 12 บวก 1 เป็น 3 ลบ 1 ก็เป็น 1 เนาะ ก็ได้ผลลัพธ์ที่จะเอามาวิเคราะห์หาชุด 2 ตัว 3 ตัวกันนะครับ ทีนี้มาดูเด่นเนาะ เด่นประจำงวดวันที่ 16 นะครับ ก็จะมี 0 1 2 นะครับ ทีนี้ก็มาดูชุด 2 ตัวนะครับ ชุด 2 ตัวก็จะมี 10 11 12 20 22 23 30 แล้วก็ 31 นะครับ นี่ก็เป็นกลุ่มตัวเลขเนาะที่วิเคราะห์ได้จากตารางนะครับ พี่น้อง FC ก็มองเนาะ มองผลลัพธ์ที่ลุงตั่นวิเคราะห์ได้นะครับ และกลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้นะครับ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ก็หลักการเนาะในการหาผลลัพธ์ที่จะเอามาใช้ในการวิเคราะห์เนี่ยนะครับ ก็ยังเอาสถิติเนาะจากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่ผ่านมานะครับ ก็คืองวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคมเนาะ ก็จะใช้เลข 6 ตัวเนาะ รางวัลที่ 1 นะครับ แล้วก็เลขท้าย 2 ตัวนะครับ เลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 เนาะ แล้วก็เลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 เช่นกันเนาะ จะใช้ตัวเลขกลุ่มนี้นะครับ มาหาผลบวกนะครับ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์เนาะ จำนวน 2 ตัวเนาะ แล้วค่อยเอามาบวกลบ 1 เนาะ วางเป็นกลุ่มเลขเด่นเนาะ แล้วค่อยเอามาจับคู่เนาะ วางเป็นชุด 2 ตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับ ลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะ เหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ